สวัสดีครับ ผม CHAYZ นะครับ วันนี้มากับ Assassin นะครับ ชื่ออิทนะครับ Assassin
จงสกัดกั้นการวางระเบิดของศัตรู
สวัสดีครับผม
วันนี้มันยิง1/2นะครับ เทพผสมเกียนเหมือนเดิมครับ เล่น88นะ พอดีทีมไม่อยู่เลยต้องขอกำลังเสริมจากพวกเทพผสมเกียนทั้งหน่อยครับ ไม่งั้นไม่ไหวครับ ยาวเงียบ ยาวเงียบ เพื่อนจะโดดไหมวะ เล่น 88เป็นแบบนี้ทุกทีเลย
โดนแฟด
คำเตือน
ไอ้เหี้ยปล่อยล่างวางไงอ่ะทนายเดียง
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
เฮ้ยเกิดมันมีเกิดมันมี อยู่ไหนเอ้าแฟด
ล่างปิง ล่างสองนะล่างสามตัวตรงหน้ากล่องระเบิดอะหน้ากล่องระเบิดอะหน้ากล่องเล็กอะ
เฮ้ยมี3วิด้วยอ่ะ อะไรอ่ะ
ไอ้สามนี้กันแดงที่อากาศ
แก้ก่อนไอ้เหี้ย
ญาติมันญาติกัน
เอาชิปหายละ
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว
อย่างน้อยก็ทันวะ
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไอ้เหี้ย เพื่อนกูหายไปไหนหมดวะ
เดี๋ยวกันล่างเองเพื่อน
กูตัดกลางไอ้เหี้ย
ตัดล่างเอง
กลางดันมา
Enemy down.
โอ้โหลมชิบหายเลยอัดคลิปแม่งยิงไม่โดนเวลาอัดคลิปเนี่ย ดีนะยิงได้ โอ้3วิอะไรเนี่ย ห้องนี้เนี่ย เลือกห้องได้ถูกใจมากเลยกู ไอ้สัตว์ อ้าวล่างหลุดเหรอ
ล่างปิงเยอะเลย ใช่เดี๋ยวฟังเสียงให้ เดินเลย
เออ กูไม่ได้ใส่หูฟังพอดีเลย
เดี๋ยวกูฟังเสียงให้เดินเลยว่างมีเสียง เดินเก็บเสียงหน่อย
โอ้แหลกแหลกแหลก
เกิ ดหนึ่ง เกินสอง ไหนหนึ่ง
โอ้โหสไนหน้ารถ มันแหลกอะยิงไม่ได้เฮียมันต้องเอาทีละตัว โอ้โห เล่น เอาเพื่อนแย่แล้วยังไง โอ้ช่วงนี้7วันอันตรายนะครับ เดดพาราโดทั่วเซิร์ฟ เอา อะไรของมันเนี่ย กูเห็นแล้วเพียเลยเฮียสไนอะไรเนี่ย
แล้วถ่ายคลิปอยู่ไหมเนี่ย
อัดอยู่ อัดอยู่
อาจอยู่พยายามอย่างเพื่อคำหยาบก็ได้ชายเพื่อน ล่างไม่บุก ล่างสนายไม่บุก
เอ้ยมีฟิลิปปินส์ด้วยเหรอวะห้องเนี้ย มันหลุดมาได้ไง กูว่าหายหมดเอา
หายคู่ดูดิ รู้เลย
เสียเวลานะเสียเวลาอัดคลิปนั่นน่ะ
เดี๋ยวค่อยตัดเอา
อือหือเรียบร้อยหนึ่งครับ
ไอ้นั่นดาวดูก็รู้เนี่ย
เออยิงเออสวย
สวย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มันปิงอ่ะมันปิงสองตัวชายเพื่อนเล่นไม่ไหววะ
เออ ไอ้เหี้ยเกือบตายโถ เฮ้ยช่วยดิช่วยดิ ไอ้เหี้ยมันแหลกว่ะ
เฮ้ยล่าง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 
เอาให้หมดเอาให้หมด
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มันมีตัวหนึ่งด้วยดันมาไว FN
รู้แล้ว FN เยอรมัน
กูยิงได้แล้วกูโยกแล้วครับจังหวะนี้ครับโอ้เพื่อนบังอ่ะ เอามึงเองเหรอ เอากามไม่มีการทีมอีก กูเล่นสเต็ปเอาตัวรอดสูงแล้วดันไม่ได้ละ ถ้าดันแล้วอัดคลิปเดี๋ยวไม่มันน่าเบื่อเกินนะ เอ้าไอ้นี่อะไรของมันเนี่ย อื้อหือ เนี่ยครับชื่อโหดแทนโหดกำ3 วิครับ เอาโชว์วัวอีก แรงมากแรงเทพแรงเทพจริงๆโคตรเทพเลยแคนนี้ เออ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เล่นไหนเพื่อน
ล่างเลยมาจัดล่างเลย
Affirmative.
หยิบไว้ ล่างมาสอง อย่าบุก สายหนึ่งสายหนึ่ง ข้างในนะข้างในข้างในข้างใน
โอ้ลมอ่ะ หลัง กำ
โอ้
ไม่น่าเข้าไปเลย กูใจร้อนเองเมื่อกี้
ตัดคลิปออกได้ใช่ปะ
ไม่ต้องตัดหรอกจัดแบบฟูลไปเลยเนี่ย แบบเต็มเต็ม
อ๋อแคนเสมอต้นเสมอปลายอ่ะ
กูเซ็งกับแคนนี้ว่ะ
แรงเทพ
<laughs> โคตรเทพเลยเฮีย
แรงมากด้วย
อ้าวเฮียแล้วเมื่อกี้กูไปโหวตใครอ่ะแม่งมีคนโหวตแล้วกูกด F9 ไป กูนึกว่าโหวตทีมเรา
ไม่ได้ฉีดสเปรย์ทำไมวะ คุยทีเฮกกันเหรอ
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ฝั่งซ้ายมือหนึ่ง
คำเตือนมันจะระเบิดบ้านมึงแล้วไอ้สัตว์
ตรงหลังพุ่มกล่อง
วันนี้อ้าว
ซากหมด
AP
ซากหมดเลย
วันนี้งดหานิดหนึ่งนะเอาไม่แก้อะ โอ้เซ็งไอ้เหี้ย ได้ที่หนึ่งแต่เล่นมัวมันโปรวะวะ
ไม่ เพราะว่าคนมันตายหมดอยู่แล้ว
ดูหน้ามัน ดูหน้ามันชัด
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว
โคตรซีเรียสอะ
ภารกิจลุล่วง
ๆไอ้เหี้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชาการล่างนี่แหละเดี๋ยวการอย่างเดียวนะเว้ย ตัวรับพอพอรับพอ
เออไม่ดันแล้ว
อย่าดัน ถ้าดันเดี๋ยวให้กูดันเอง
Man down. Man down.
เฮ้ย
ล่างเข้าล่างเข้า
เฮ้ยเหี้ยกลางมา
ลงมาลงมาลงมา
ซากแล้วเนี่ย กูอะ ลองแฟดล่างลองแฟดล่าง
ฝั่งขวามือ
มันไม่ดันมันไม่ดันไอ้ยแฟดมาแฟดมาขาวขาว
กลางเลยนะกลาง
สวย ในมองในมองโอ้ โอ้ <laughs> Assassin เก็บหมด
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อัดคลิปแล้วมันแหลกยิงไม่มันเลยอะโกดโกดไม่ค่อยไป
เชื่ออีนะเว้ยฟังดีๆนะเว้ยเพื่อนถ้าเล่นคนจะเล่นโกดดีกว่า
ต้องรออัพคอมอะ แฟดถาวรเลยครับแฟดทีมแฟดศัตรูครับผม เอาอีกแล้ว
ล่าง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 
สงสัยจะดันไม่ได้แล้วแหละ
ดูแถวห้องไว้เดี๋ยวฟังเสียงให้ ทนายคมมีหนึ่งนะอยู่ในห้องอ่ะ โอ้โห FN คมเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะยิงไม่ตาย
ปิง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 ไม่ต้องห่วงปิง
อ้าวเหรอเฮ้ยกูยิงเยอะนะเมื่อกี้เป็นที่กูแหลกด้วยแหละ
ปิงปิง
เจ็บหนักอ่ะเอาดิไม่ถึง20อ่ะเออตาย เล่นเฮียอะไรของกูเนี่ยที่โล
มาบนแล้วไอ้เหี้ย ไปเป็นอยู่ฝั่งซ้ายตรงไอ้นั่นไม่มันไม่เห็นจริงๆเหรอวะ มันอยู่ฝั่งซ้ายตรงบนได เฮ้ยทีมนี้มันเล่นเจ๋งว่ะ ดูดิแม่งเดินสกายวอล์ก ปั๊บตาย กระจอกไอ้เหี้ย เดี๋ยวดูเลยนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวจะนำไปที่หนึ่งฝั่งมันอ่ะ
โดดทำไมวะเนี่ยกูไม่เข้าใจ
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ตอนไหนเกาหลีไง เกาหลีเกาหลี
ตายตาย ทีมเราอะตาย เอาเอาเอา มันคิดยังไงอะ
โอ้ ยิงเท้าก็มีเท้า
เออเท้าไอ้ควายเอ้ย เอาเอา
โอ้โดน FN กดหนักแล้วไม่รอดแล้วแพ้แล้ว
ยังไงแพ้แล้วเนี่ย
โดน FN กด ขนาด FN เนี่ยเป็นแพ้เสียเปรียบสไนเลยนะเว้ย
ภารกิจล้มเหลว
จริงโดน FN กด ว่า ใช้เพื่อนตึงๆหน่อย
เฮ้ย
Man down.
ยิงไม่ตายว่ะ AP บนตายแล้ว ไอ้เฮียนี่ปิง
อ้าวแม่งไม่แสง
เออ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Assassin มาเข้มยังวะวินเนี่ย จับ FN ทีเข้มเลยไง
เข้มดิ บอกแล้วอย่าให้เล่น FN
เยเดอร์ ไอ้สัตว์มา ใครหน้าเรามา เฮ้ย โอ้ มาจากไหนไม่รู้เหี้ยเพื่อนช่วยไม่ทัน
ดูที่ตัวกูไว้ดีนะ ไวขนาดไหน เล่นเมาส์มาโครอ่ะ
เยดโด
อุ้ยปิง
ไอ้เหี้ยแม่งนั่งแบบตะกี้ทำมุมไม่เห็นเลยอ่ะ ถ้าไม่เช็คอ่ะ
เห็น
มันเห็นนิดเดียวแหละแต่มันชุดสีกันด้วยไง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สีเขียวพอดี มันกบกับพื้นผิว
ซ้ายด้านล่าง
เออ
เอ๊
เอา โดนแฟดตายอีกแล้วกู เมื่อกี้เก็บไป2
อุ้ย
ไม่เช็คเลยเกิดมันอะ
โทษไม่รู้สไนมันเก็บเสียงอ่ะมันเล่นสไนเก็บเสียง
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เล่น 88 ทีไรกูเล่นไม่ออกทุกทีเลยว่ะ แม่งมั่วเกินไอ้เหี้ย จะบุกไวก็บุกไม่ได้
มาเป็นคู่หูกูสักครั้งวะล่ะ มาเป็นไหมล่ะ
เออ
ลองซื้อเอ็นมารอบนึงดิเดี๋ยวมึงได้เป็นคู่หูกูแน่
ไม่เอาอ่ะกูเล่น FN ไม่เป็นไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูสอนมึงได้ดีกว่ากูด้วย
เยดเดอ เอายืนให้เขายิง
เนี่ยมึงเห็น FN สีแดงมึงกี้ว่าหัวกะโหลกอะ รู้ไหมว่าขายเท่าไหร่
หายสองไว้ดิไอสัตว์โง่ 25,000 DE มั้ง
รู้ป่าวว่า เฮ้ย ไม่มีขายนะ ตอนเนี้ยขาย
ภารกิจลุล่วง
อ๋อมันเป็นปืนแรแล้วตอนนั้นมันเปิดกล่องใช่ไหม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มีนะเว้ย อย่าดันอย่าดันอย่าดัน
เอาอีกแล้วโดนแฟดอีกแล้วครับเรียบร้อยช่วยด้วยกลาง
หายละ
ไปไปไป
โดนแฟดว่ะโดนแฟดว่ะกันให้ด้วย
ระเบิด AP reload reload สวยสวย
สวยไอพี
อยู่ล่างเหรอ รวบเลยรวบเลย น่าจะบนแล้วสองตัวเนี่ย
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอามาแล้วหมดละ
ตึงปะวะ ตึงพอไหมพอเรากูจับไปเล่นเลย
เออเฮีย Assassin ตานี้มาอย่างเข้มไหมเฮียเมื่อกี้ยังโดนกดตะกูอยู่เลย
กูบอกแล้วอย่าให้ต้องจับ FN กูไม่เหมือนใคร
งอ EP นี้ยกให้ Assassin เลยครับ EP ที่1 Assassin โหดมาก เฮ้ยโอ้โหระเบิดเต็มหน้าเลย
ระเบิดกูแฟดกูแฟดกู
เฮ้ยมีคนโดนระเบิดกูซาก
แฟดโอ้โห
เฮ้ยอยู่หลัง กระสุนไม่ไปตามเป้าสองตัวนะระวังหลังอีก กลางอ่ะ เดี๋ยวจับภาพ Assassin ก่อนเยเดล Assassin เก็บหมดเลยครับ Assassin หิวอะ Assassin หิว Assassin เลือดเหลือ10หิวครับหิวมากเอาหมดแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รู้ไหมได้เท่าไหร่
ก็ EP นี้ EP ที่1ก็เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้อาจจะกากไปหน่อย
ก็